ตามนโยบายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ที่ได้ตั้งเป้าขจัดความยากจนให้หมดไป ภายใน 30 กันยายน 2565 กรมการพัฒนาชุมชน ได้มอบแนวทางและขั้นตอนการขับเคลื่อน การดำเนินงานขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ เพื่อให้คณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัด หรือคจพจ.และคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอำเภอ หรือคจพอ ทีมปฏิบัติการตำบล และทีมพี่เลี้ยง ขับเคลื่อนการดำเนินงานการแก้จนทั้ง 5 มิติ โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซึ่งอำเภอเขาชัยสนได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปถึงขั้นตอนของการวิเคราะห์ปัญหา และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยจำแนกเป็นโครงการกิจกรรม ในการบูรณาการการให้ความช่วยเหลือเป็นรายมิติ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ทางคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลจองถนน จึงได้ร่วมมือกับทางคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลจองถนน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในทีมปฏิบัติการตำบลดำเนินกิจกรรมให้ความช่วยเหลือ ชื่อกิจกรรมว่าขจัดความยากจนกับคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อให้ความช่วยเหลือแก่สมาชิกสตรีตำบลจองถนน ที่ตกเกณฑ์ TPMAP มิติด้านอาชีพและรายได้นะคะ โดยให้การสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักสำหรับการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน พร้อมให้คำแนะนำในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพ จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อให้สตรีเหล่านี้นะคะมีชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถพัฒนาตนเองให้พ้นจากความยากจนต่อไปค่ะ หลังจากที่ได้รับชมที่มาของการดำเนินกิจกรรมขจัดความยากจน กับคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และรายละเอียดคร่าวๆแล้วนะคะ ต่อไปนะคะมารับชมวิธีการดำเนินกิจกรรม ว่าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลจองถนน และภาคีความร่วมมือ มีวิธีการขับเคลื่อนความสำเร็จอย่างไร เชิญรับชมได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ลงพื้นที่ร่วมกับทีมปฏิบัติการตำบลในการสำรวจข้อมูลคนจน วิเคราะห์ปัญหา และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา โดยประสานงานกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ เพื่อขอรายชื่อสมาชิกสตรีตำบลจองถนน ที่ตกเกณฑ์ TPMAP โดยมุ่งเป้าที่มิติด้านอาชีพและรายได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สามารถที่จะช่วยเหลือได้ เพื่อนำมาจัดทำเป็นโครงการบูรณาการให้ความช่วยเหลือต่อไป ขั้นตอนที่ 2 จัดประชุมร่วมระหว่างคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลจองถนน คณะกรรมการพัฒนาสตรี และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ในการพิจารณาให้ความช่วยเหลือ โดยมติที่ประชุมเห็นชอบในการให้ความช่วยเหลือแก่สมาชิกสตรีตำบลจองถนนที่ตกเกณฑ์ TPMAP มิติด้านอาชีพและรายได้จำนวน 15 ครัวเรือน โดยมีมาตรการให้การช่วยเหลือดังนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คือสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผักให้กับสมาชิกสตรีที่ตกเกณฑ์ เพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว งบประมาณจากคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลจองถนนค่ะ และอย่างที่2นะคะ ให้คำแนะนำในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพ จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยคณะทำงานจะทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง เพื่อให้การสนับสนุนการเขียนโครงการ เพื่อขอรับการสนับสนุนเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพให้แก่สมาชิกสตรีที่ตกเกณฑ์ตามความต้องการ เพื่อให้สมาชิกเหล่านี้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสามารถพัฒนาตนเองให้พ้นจากความยากจน และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนการลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือสมาชิกที่ตกเกณฑ์ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนสมาชิกสตรี นางเพียรสุริยโมลีบ้านแหลมจองถนนหมู่1ตำบลจองถนนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงค่ะ
การในเรื่องของกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีนะคะก็คือมันเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนนะคะดอกเบี้ยต่ำ จากในการสร้างอาชีพนะคะสร้างงานสร้างรายได้นะคะก็เพื่อการพัฒนาไปสู่การสร้างสวัสดิภาพนะคะและการสวัสดิการในแก่สมาชิกนะคะ การวัตถุประสงค์นะคะของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะก็คือว่าหนึ่งนะคะก็คือเป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำนะคะการในการสร้างโอกาสให้สตรีเนี่ยได้เข้าถึงกองทุน สำหรับการลงทุนนะคะเพื่อพัฒนาอาชีพหรือสำหรับการส่งเสริมและพัฒนาไปสู่การสร้างสวัสดิภาพให้แก่สมาชิกนะคะ การข้อสองก็คือเป็นแหล่งเงินทุนนะคะเพื่อพัฒนาศักยภาพสตรีและก็เครือข่ายสตรีนะคะและการเฝ้าระวังและดูแล ปัญหาของสตรีตลอดจนว่าการช่วยเหลือเยียวยาสตรีที่ประสบปัญหาในทุกรูปแบบนะคะ การรณรงค์เนี่ยให้สังคมเข้าใจปัญหาสตรีในทุกมิติเลยนะคะและการคุ้มครองและการพิทักษ์สิทธิของสตรีนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่3นะคะก็คือเป็นแหล่งเงินทุนนะคะเพื่อการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมในการพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ก็คือในการแก้ไขปัญหาของสตรีขององค์กรต่างๆการสร้างภาวะผู้นำ การพัฒนาองค์ความรู้นะคะคุณภาพชีวิต รวมทั้งการเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านเศรษฐกิจและการสังคมของสตรีนะคะ วัตถุประสงค์ข้อที่4นะคะก็คือว่าเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนนะคะเพื่อการสนับสนุนโครงการอื่นๆที่เป็นการแก้ไขปัญหา และพัฒนาสตรีตามที่ว่าคณะกรรมการเนี่ยพิจารณาเห็นสมควรนะคะ ค่ะ ก็มาวันนี้นะคะก็อยากมาเชิญชวนน้องนะคะ ได้เข้าสมัครเป็นสมาชิกสตรีนะคะ ก็คือเรียกว่าคือมีอายุตั้งแต่15 ปี ขึ้นไปนะคะแล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนแล้วก็ อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเกิน6 เดือนแล้วนะคะก็อยากให้ได้เป็นสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีด้วยนะคะ
อ๋อได้ค่ะ
กองทุนนี้จะช่วยเหลือการในเรื่องไรมั่งนะคะก็คือการสมัครตอนนี้ก็ ทำอยู่เกี่ยวกับ ทหารนะคะก็คือกองทุนก็จะได้เข้ามาช่วยเหลือในส่วนนั้นนะคะ
สวัสดีค่ะยายค่ะ วันนี้นะคะดิฉันนะคะคือนางอภรณ์อังสุภานิชนะเป็นตัวแทนของคณะกรรมการขับเคลื่อนบทบาทสตรีนะคะคือตัวยายเนี่ยก็คือเป็นผู้สูงอายุเลยนะคะอายุมากแล้วก็คืออยากจะมีพันธุ์ผักมาแจกให้ยายเนี่ยได้ปลูกกลางข้างบ้านนะคะคือได้กินเองเราก็ได้มีสุขภาพที่ดีคือเราไม่ต้อง กินผักแต่ว่า มีสารพิษนะคะยายก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะนะ
สำหรับผลที่ได้จากการดำเนินงานในครั้งนี้นะคะ ในเชิงปริมาณ สมาชิกสตรีตำบลจองถนนที่ตกเกณฑ์ TPMAP ในมิติด้านอาชีพและรายได้นะคะ ได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ผัก เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนนะคะ พร้อมกับได้รับคำแนะนำในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อการพัฒนาอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ นะคะ โดยมีผู้ที่ได้รับประโยชน์ในครั้งนี้จำนวนทั้งสิ้น 15 ครัวเรือน และเป็นสมาชิกสตรีทั้งสิ้น 34 คน สำหรับผลลัพธ์ในเชิงคุณภาพนะคะ สมาชิกสตรีตำบลจองถนนที่ตกเกณฑ์ TPMAP มิติด้านอาชีพและรายได้ จะได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนเพื่อการประกอบอาชีพดอกเบี้ยต่ำ จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทำให้สตรีเหล่านี้มีคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และสามารถพัฒนาตนให้พ้นจากความยากจนไปได้ในที่สุดนะคะ อีกทั้งเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทย ที่ตั้งเป้าขจัดความยากจนให้หมดไปภายใน 30 กันยายน 2565 ที่จะถึงนี้ค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือรอยยิ้มและความสุขของสตรีตำบลจองถนน ที่คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลจองถนนได้มอบให้ แล้วเราจะก้าวผ่านความยากจนไปด้วยกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ